ออกยาย เอามือออก ป๊าด ยาย เจ้าคือหมานคักแท้ โอ้ แต่ว่า
อิ่ม
เห็ดสิหมดเลย โอ้ย เห็ดหยังจ้ะ หมานบ่หมานจนอิ่ม
เห็ดไค
นี่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดไค
เห็ดเราไม่ใช่เห็ดใคร
เห็ดตอนแรกเป็นเห็ดใคร แต่ตอนนี้เป็นเห็ดเรา
เป็นเห็ดเฮา
พี่น้อง เวลาซื้อเห็ดบ่ต้องต่อเด้อจ้า ตอนนี้เห็ดน้อยๆ นี่ ผู้ใดซื้อกินได้ซื้อเลยจ้า เพราะว่าตอนนี้เห็ดหมดแล้ว อันนี้ย่างตั้งแต่ตีใดเฒ่า ตี 3
ตี 3
อ่ะ ตี 3 กว่า จนฮอดตอนนี้จักโมง เกือบ 11 โมงเช้าจ้า บ่แม่นว่ามันหลายเด้จ้า บ่มีคนเข้าป่าค่ะ มีแต่คนสวยเข้าป่า เบิ่งเด้อจ้านี่พี่น้อง นี่จ้า หน้าผู้เก็บเห็ดเก่งเนี่ย ใส่กันนะ หันมากันนะเฒ่า เคยได้ยินข่าวว่าได้รับตำแหน่งหยังก็ ครีเอเตอร์
ครีเอเตอร์
อะไรนะ ครีเอเตอร์ อิหยังกันนะ สุดยอดประจำสัปดาห์บ่
ใช่
Working Woman <laughs> แต่ว่าเห็ดของข่อยนี่บ่ต้องเบิ่งดอก เพราะว่าเห็ดข่อยนี่สวยเกินพิกัด
สวย ฟังแต่ว่าสวย
เข้าใจบ่ สวยเกินพิกัด
ฟังแต่ว่าสวยก็รู้
อย่าประมาทข่อยเด้อเฒ่า นี่ได้จ้า เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เราก็เอาใบไม้ปกไว้เลยเด้อจ้าเนาะ บัดนี้เฮาสิไปเก็บบักกะบกกันเนาะยายเนาะ
โอเค
โอเค เออ เขาให้เฮาถ่าย เฮาก็ถ่ายเนาะเฒ่าเนาะ เฮ็ดคลิปเฮาก็เฮ็ดคลิปเนาะเฒ่า เออ ผู้ใดสิเบิ่งบ่เบิ่ง
วันนี้สิไปเอาบัก
ผู้ใดสิ แม่น ผู้ใดสิเบิ่งเฮาบ่เบิ่งเฮาก็เบิ่งเฮา
เราเข้าป่าเราได้หลายอย่าง ไม่ใช่
Yes
อย่างเดียว
เฮาจะเอาบักกะบกไปผ่าขาย โอเคบ่
เออ อย่าให้เสียหลาย
ผู้ใดบอกว่าบ่มีแนวทำกิน บ่มีทางลู่ทางหากิน ข้อยสิบอกเลยจ้า บักกะบกเต็มป่าเอเล่อยู่จ้า ผ่าขั่วขายจ้า ข้อยได้มาเก็บไปผ่าขั่วกินเองนี่ เพราะข้อยหาซื้ออยู่แถวกาฬสินธุ์บ่มีจ้า โอเค เข้าใจตรงกันปะ ลุย